สวัสดีครับ เดี๋ยวมื้อนี้
สวัสดีครับผม
เฮ็ดต่อให้มันแล้วครับผมกับจักริซาน
นี่จะใส่ตู้กลางกันครับ
เดี๋ยว มาเบิ่งตู้กลางชุดหลังหน่วยสองมัน
เนียนครับผม
<coughs> สูตรชุดหลังหน่วยสอง
เป็นดอก
เป็นดอกโอ้ใส่ดอกของแท้เลยครับนี่อิมินัน
อีมิเนนครับผมอีมิเนน
เบิ่งขนาดแม่เหล็กมันครับบักใหญ่เลย
ของยี่ห้อของยี่ห้อ
อิมินัน อันนี้ดอกกลางครับไว้จักนิ้วสามบ่
น่าจะไว้สามนิ้ว
ครับไฟบักใหญ่เลยแต่ดอกเสียงกลาง ซุมที่ใส่แล้วเสียงแหลมเราสิบ่ใส่เราจะใส่แยกบ่ไม่ใส่อยู่
โรงแรมเดียวจะเพิ่งใส่ไง ใจเย็นโรงแรม
นี่เด็กฝึกงานพร้อมมื้อนี้
อืมอยากฝึกงาน
หาล้อเล่นสาวทางใดบ่มื้อซุมื้อนี้
บ่ได้ไป
บ่ได้ไป หยังคือบ่ไป
ขี้คร้าน
ผู้สาวใดมาหาได้หลายซุมื้อ
อืม
อืม
ห้องแตกแซวๆอยู่กับโบสถ์ <laughs>
อยู่อยู่อยู่ ศาลาเนาะ
ว่าแล้วอยู่เลาะเฮียนโบสถ์น่ะ
เออ
เอ้ยได้กาด
โอ้ยสาวจะได้
อันนั้นบ่แม่นหลายอันหลายนั้น
ซุมื้อนี้ งั้นอยู่บ่มันเขามาหาเบิดซุคนน่ะบ่
บ่แม่นคนคนละทีมคนละแก๊งกัน
ซุมหนึ่งมาตีกันใส่พร้อมเว้ย
เออ นิดหน่อยเนาะ
<laughs>
ไม่กลัวเดี๋ยว
ได้กาด คู่หูไปใส่แล้วคู่หูติดผู้สาวแล้วบ่มานำแล้ว สร้างว่า <laughs> นะให้กิสานเฮ็ด ปอกใส่
สายลำโพงสายต่อ
เป็นได้ได้ลองบ่หน่วยหนึ่งมื้อ
น่าน่าจะน่าจะน่าจะได้ฟังเสียง
เดี๋ยวพาไปเบิ่ง ขยายหน่วยหนึ่งครับ ขยายยี่ห้อรุ่นยกแอลฮัก <laughs> ครับตอนนี้ขึ้นพะนันแล้ว นี่ เหลือเอกอีกสามแท่นครับยกบ่ได้เดี๋ยวถ่ากำลังเสริมอยู่ ครับ เอส เค ห้าพัน ตาบอร์ดข้างในเป็น บ่รู้ว่าจานคิมเพิ่นโม่หยังใส่ มี ที ดี เค สองตัวนะครับ นี่ นี่ครับขยายในตำนานกันยังๆครับวัด บอร์ดเทค แล้วก็มิก
ปักกัน
เอ็ก สามสอง ไม่ใช่
ไม่เป็นคนแล้ว
ปักวะ แล้วก็ใส่ เอ็ก สามตรงนี้มันเล่นง่ายบ่คือ
ง่าย
เอ็ก แอร์ บ่
บันทึกเสียงง่าย
บันทึกเสียงง่ายก็ เอ็ก แอร์ อีกบ่
แม่น
เอา เอ็ก แอร์ ไปใส่ละขายแล้ว
แกอยู่ในเฮียน
บ่ นะครับก็มี D
แกใส่ด้วยสอง
ดี โฟร์ ไว้แต่ใส่กับพวกกลองพวกหยัง เดี๋ยวกำลังจัดแต่งครับผมแต่ว่าสายไฟอย่างเงี้ยอุยุอะยะอยู่ข้างหลัง แต่ก็ยังสิพาชมครับตอนแล้ว แล้วตอนนี้เราเทียบตู้ เสียงกลางหน่วยสองถ่า คันนี้แอร์ยังใส่ได้อยู่บ่แจ็คนี่
เนี่ยบ่บ่ได้เปิดไม่ใช่เลยเปิดจะเอาลง
บ่แอร์มันยังใส่ได้บ่วะ
บ่รู้กัน
คันมันนั่นพัดลมมันยังใส่ได้อยู่น้ำยามันก็มีอยู่น้ำยา
เดี๋ยวลอง
อ่าหนึ่งสามสี่นี่
บ่ได้อีกวะ ซุมนี้ต้องใส่ตะกั่วครับซุมนี้ บ่มีหัวบ่มีน้ำซุป
ต้องบัดกี่อยู่
บ่ได้เบียดมันมันไว ไวมันอันนี้
เป็นไง
ซุมนี้มันมันไวมันอันนี้
ใหญ่บ่
บ่ไวมันชิด ต้องบายตรงๆลงไป มันจั่งบ่เบียดบายสิเบียดนี่มันสิเบียดแน่นอน เพราะว่าไวไวมันใหญ่มันอยู่ชิดชิดแม่เหล็ก ตรงนี้นี่มันการทำงานของมัน
ป้องป้องดีว่าเสียงแสดง
ไว้บ่ต้องห่วง ที่มีแน่นนี่ครับ ไป บ่รู้จักต้องคนลองใส่ครับอีมิแนนนี่ สองพันกว่าบาทครับตัวนี้ สองพันเก้า ตึกตัวหนึ่งสามพันสอง เสียงดีครับเสียงดี บ่ต้องห่วง
ฮะ เอามาสำรวจบางคันนี่ก่อน นี่ครับทำการบัดจีใส่
อืมแน่นแน่นตึ๊บ
มันมีรุด
บ่มีหลุด
มันบ่ขาด
ลงครับลงฟวบฟวบ คิดว่าน่าสิลงได้ อืม
ห่างบ่
งานเข้าแล้ว
ได้อยู่ซ้ำ
อืมเอาอยู่ อืม งานเข้าแล้วครับ ลงบ่ได้
ได้ควร
ควร งานเข้าแล้วงานเข้าแล้ว
ซุมันก็ลงได้นะ
ควรซุอันเด้ซุมัน
ควรกับไว้สักวันแล้ว
ว่าคันดอกนี่ลงได้เบิดนี่ เพราะว่ามันเป็นอันน้อยๆนี่มีแน่น ตัวน้อยนี่ลงได้นี่ อืม
คือกัน
คาบคาบปองนี้คาบปองนี้ คาบตัวนี้ เอาลงฟังนี่ก่อน ฟังนี่คิดว่าน่าจะได้นะ แม่นบ่ คือว่าลงได้บ่
ได้แล้ว
ปึ๊บ หนัก ฟังนี้ลงได้ครับฟังนี้
โอ้ยนี่ตัดบ่ซื้อซื้อนี่
ฟังเดียว
หน่อย
ฟังเดียวนิดเดียว โอเคเดี๋ยวเอาจิ๊กซอว์มาก่อนแป๊บเดียว
ได้เกี่ยวจักหน่อย
มาจังหน่อยอะไรเติม
หลายเติบ ดอกใหญ่กว่าบ้านกว่าเมือง มันเลยลงบ่ได้ครับ
ข้างนี้พอดี เรียบร้อยดีเป๊ะข้างนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอามาไอ้ตัดตัดตัด
บ่ได้ขึ้นรถง่ายบ่ชุน
ขึ้นมือนี้แหละมือนี้ต้องได้เอาขึ้น ขึ้นไว้ก่อนนะ
ตู้เบียดใส่ที่หลัง
จูเบียดใส่ที่หลัง
อืม
หายังวะ
ครีมตัด
มีดาจูใหม่อ่ะร้อยตัดต้น แผนกคือแผนกมันครับตอนนี้ ลบ
ฮะคือบ่บัดนี้ โอเคจักหน่อย
เดี๋ยว เออ โอ้เขาเป็น เนี่ยไม่เอาละ
อ่าบัดกี่ต่อใส่กัน
นี่
ออกเส้นเดียวพอบ่ ใช้ network บ่ซุมนี่
ปวดใจ
บ่ใช้เปลืองกำลังขยาย
สายตรงนี่สายตรง
network อยู่คอร์ดออก
นี่สายตรงครับ
ใช้ได้บ่นะ
ใช่ต้องบัดจีซุ้มกอก่อน นี่ครับจะมีซุ้มกอมัน นั่นนะ นำหาซื้อในตัวนี้ ขั้วบวกนี่จะเป็นขั้วบวกครับ อันนี้จะเป็นขั้วลบ
ดูบ่ล่ะ
เหนียวหอน
เป่าพูด
ได้แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว
ผมดึงเบื้องน้ำนะ
ยัดใส่บัดทีนี้
นะแน่น สอดเข้าไป สาย ฟุบฟุบ วางตำแหน่งให้ดี
เบียดเนาะ
ได้อยู่ อืม ได้อยู่ได้อยู่
โอเคครับผมเดี๋ยวรอเบิ่งตอนเอาขึ้นรถ จะได้ขึ้นบ่ล่ะ
ลองเลยเดี๋ยวลองฟังเลย
เดี๋ยวลองฟังเลยเนาะ
เออ เอาเปิดลองเลย
เดี๋ยวจะได้ใส่เอกบ่ลอง
ละ
การเทียบกำลังเช็คขยาย ตัวนี้ตัวเก้าพันบ่
รถจะใช้
เก้าเก้าพัน กำลังสิทดสอบ
มีปัญหาครับ ทำลายด้วย
กินดอก
แต่ละปากมัน
กาแฟ
เสียบไป เอาให้เสียนะอ้วน
อ่ะต่อไป
เส้นนี้ไง เส้นรัวเส้นนี้หน่อย เส้นพ่นตั้งแต่จุดพ่น
ปลั๊กไฟแม่ปลั๊กไฟปลั๊กขยายแม่บนเป็นสายลำโพง
เดี๋ยว
ตุ้มบ่เนี่ย
เอาเสียบต่อ
อืมพัดลมโทโบเลย <laughs> แข็งแรงแข็งแรง
เอาเอาเอาโทรศัพท์เอาไว้ก่อน
ฟงดงเลย <laughs> อันนี้ค้างแล้วก็พันมันมัน
อย่างค้างแล้วก็มัน
ค้างแล้วก็พันวัด
ไม่กี่ฮอต
หอดอยู่บ่ได้รวม
เครื่องเสียงปากชิบหาย
สายบ่ดี
เดี๋ยวเดี๋ยว บอก ตาม
รั่วกระดาษห้องเหรอ
มันสั่นแห้งเลย
ก็ดีดแห้งเลยเหรอ อันนี้ดังดีกว่า
บอกเนี่ยเบียดอะไร
แข็งแรง จับกัน ลงไป อืม แต่ว่าลมดังแห้งอยู่แล้ว สองตัว
ยามร้องสิมันบ่เป็นนี่ มันเป็นแม่ง ยามมาร้องสิบ่เป็นเนาะ
นี่เด็ก
เออนั่นละอ่าสิแม่น
ว่าเป็นไฟแบบนี้
ยามมาร้องสิมันบ่เป็น มันเป็นมันจะปุ๊บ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 ของมันเองเลย
มันแตกใส่ตา
อืม
อืม
ระเบิดกันที่แล้วมัน
อืม
ใช้ไฟเท่าใดซุม เอกซาว
ไปเอาเงินไปแผนกมึงไหม
โอเคครับผมเสร็จมื้อนี้เอาพอส่ำนี้ก่อนครับผม เสร็จแล้วเรียบร้อย ขยายเอกซาวสามแท่นใส่แล้วเรียบร้อย เสียงกลางก็เฮ็ดแล้วเดี๋ยว มื้อหน้ายังสิเอาขึ้น ถ้าละเฮ็ดโครงเฮ็ดหยังครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนครับก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ